สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับครูออฟก็จะมาแชร์วิธีการหั่นแตงโมเป็นชิ้น เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำครับ เราก็จะตัดหัวและท้ายของแตงโมออกในลักษณะนี้ครับ เราจะใช้แค่ตรงกลางนะครับ ตั้งชิ้นแตงโมขึ้น จากนั้นเว้นระยะห่างเข้ามาครึ่งนิ้วครับ แล้วก็กรีดลงไปที่เปลือกแตงโมครับ กรีดเข้าไปไม่ต้องลึกมากนะครับ ประมาณครึ่งเซนครับ ในส่วนของเปลือกเราจะแบ่งเป็นสามส่วนพอดีครับ จากนั้นเราก็จะปอกเปลือกออกครับ เราจะเหลือแกนเปลือกตรงกลางไว้นะครับ สำหรับเป็นที่จับครับ เป็นมือจับครับ ตรงเปลือกทั้งสองฝั่งนี้เราก็จะปอกออกในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตกแต่งเก็บความเรียบร้อยให้สวยงามครับ เสร็จแล้วก็ตัดหั่นเป็นชิ้นนะครับ ตัดหั่นเป็นชิ้นพอคำครับ ความห่างประมาณครึ่งเซน ความห่างของแต่ละชิ้นก็ตามที่เราชอบเลยนะครับ หรือว่าจะห่างแค่ประมาณหนึ่งเซนก็ได้นะครับ ถ้ากลัวชิ้นเล็กไปก็สักครึ่งนิ้วก็พอดีครับ ก็จะได้เป็นชิ้นลักษณะแบบนี้ครับ ก็พร้อมสำหรับนำไปจัดใส่จานเสิร์ฟได้แล้วครับ ครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ